สิ่งที่เวลาไปไหนมาไหนของพวกเรานะครับ และเป็นเอกลักษณ์เลยก็คือ สวัสดีไทเป นะครับ ตอนนี้เราก็เดินทางถึงไต้หวันไปที่เรียบร้อยแล้ว แล้วสิ่งแรกที่เราต้องมาทำเลยก็คือ <laughs> ไต้หวัน lucky draw นะฮะ เราก็ต้องมาทำการสุ่มตอนนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าเป็นเงินสนับสนุนจากทางไต้หวันนะครับ มูลค่า 5,000 บาท จะสุ่มแจก ให้กับคนที่มาเที่ยวที่นี่นะครับ เป็นเงินช่วยเหลือ ซึ่งสามารถช่วยได้ทั้งพวกค่าที่พักค่าตั๋วอะไรอย่างนี้ เป็นต้น โอเค เดี๋ยวให้ เพื่อนเราจัดการก่อน นะครับ แล้ววันนี้หลังจากที่ lucky draw เสร็จเราก็ต้องรีบเดินทาง ไปยังที่พักซันนี่โฮเทล แล้วก็ ไปกินชาบูมาล่าตอน 2 ทุ่มจองไว้ ชื่อร้านอะไรไม่รู้ แต่เป็นร้านที่ ดังมากๆ แล้วถึงต้องจองไม่จองก็เต็มนะครับ แล้วเดี๋ยวไป ชมกันเลย <laughs>
ไกลไปปะคะ
อะไรอยู่หรอ
ไม่เป็นไรนะคนอื่นเขาก็ไม่ได้เหมือนกัน5,000อ่ะ
อะไร ไม่เป็นไร เศร้า
ไม่ได้เงิน 5,000 ไม่ได้เงิน
ตาละห้อย
5,000
ไอ้ลุงก็ไม่ได้หน้าเซ็งอยู่
<laughs> ลุงน่าเซ็งเหรอ
เซ็งเลยจ่อยเลยโอ้ชิงตาวะปักกิ่งเนี่ย
เรื่องคนแก่
ว่าชิงตาเลยอะ นี่ฮะ
พี่กิ
ชมหน้าคนดวงซวย
ฟค่ะพี่กิฟยืน
เราเดินทางเข้าตัวเมือง ด้วย High Speed Train ก็คือรถไฟฟ้าความเร็วสูง
พวกเราหลังกินชาบูเสร็จนะครับ ตอนนี้ก็ยังเดินทางกันอยู่ที่เซี่ยเหมินติง พร้อมจะกลับโรงแรมหรือยัง
พร้อมแล้ว
วันนี้เหนื่อยไหม
เหนื่อย เหนื่อยมาก
หลังจากที่เราเดินทางกันมา8 ชั่วโมง8 ชั่วโมงจริงๆ ลาเลยไหม
แต่อากาศดีมาก
แต่อากาศดีจริงอันนี้ประมาณ
ก็
-17
เดี๋ยวกำลังเดินกลับที่พักนะครับก็เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ตอนเช้าเลย ตอนเช้ามีแผนนี้ต้องเดินทางทั้งวันไปสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆไปฝันดี
กิฟ
First day
อยู่นิ่งๆอ่ะ
สวัสดี เช้าวันที่2ที่ชีเหม็นติง นะครับผมวันนี้ เรามีแผนที่ต้องเดินทางไปหลายที่เลย
ที่ไหนบ้างวะ
เราจะไปจีหลง
ใช่เราจะไปจังหวัดจีหลง
เราไป จังหวัดจีหลงก็เหมือนแบบว่าเป็นเมืองนอกเมืองอะชานเมืองของไต้หวัน
ถูกต้อง
นะครับผมแล้วมีแผนไปทำอะไรอีก
วันนี้เรามีทั้งหมดไป3 attraction tourist attraction ก็คือ1จะเป็น Color Pot จะเป็น feel เหมือนแบบท่าเรือหลายสี เป็นเหมือน อยู่ในตรงหน้าทะเลสาบอะไรแบบเนี้ยเป็นคนที่แบบเป็นสถานที่ที่นักท่องเที่ยวมาแล้วก็ต้องไป ที่ที่2จะเป็น Tapping Island อันนี้จะเป็นเหมือนการที่เรา tapping ขึ้นไป จุดชมวิวที่เป็นทะเลแล้วก็มีศาลาอะไรอย่างงี้มีสระว่ายน้ำกลางแจ้งด้วย
ว้าว
สุดท้ายไปตามรอยอนิเมะ
แต่ก่อนอื่น
ว่าไง
เราต้องไปซื้อบัตร
ซื้อบัตรใช่ซื้อบัตร
T Pass T อะไรนะ
ไม่ใช่ Easy Pass
อ๋อ Easy Pass
Easy Pass หรือ Easy Card สักอย่าง
นั่นแหละครับตอนนี้บรรยากาศดีมากที่ไต้หวันตอนนี้ ไม่ร้อนไม่หนาวเกินไป
เดินทางสู่
จีหลง Let's go ตอนนี้เราก็ถึงจีหลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ออกจากสถานีจีหลง station มาก็จะเจอท่าเรือตรงนี้เลย ซื้อตั๋วกัน เดินทาง let's go let's go สิ่งที่เวลาไปไหนมาไหนของพวกเรานะครับและเป็นเอกลักษณ์เลยก็คือ ฝนตก พายุเข้า
ตอนไปสิงคโปร์ก็
ฝนตก ไปถึงก็ฝนตกมาไต้หวันก็ฝนตก
นี่เราเลือกมาช่วงหน้าหนาวนะ ก็ยังไม่รอด
90% วันนี้ มีพายุเข้าแล้วก็ต้องใช้ร่มเราก็ไม่มีร่มด้วย แต่ก็คือวันนี้เตรียมพร้อมแล้วแหละว่าต้องเดินอ่ะ
เป็นไงบ้างครับ
นี่ครับเราไม่ฝนเราไม่กลัว เรากลัวไม่ได้ถ่ายดีกว่า แล้วไม่พาทุกคนมาดูครับนี่คือ จุด checkpoint แรกในตอนที่เข้ามาอยู่หน้าทางเข้าเลย
The Past and Present Lives of Happens Island
Happing
ปอน
นะครับ
คนดูบอกว่าให้อ่านให้ฟังหน่อย
ฉงเหล่าชี่โมโหโหลช่างโกลงฉี่มังลงชา
ไม่ใช่
ใช่
ไม่ใช่ใช่หรอ
ใช่ใช่อันนี้เรียนจีนมาครับผมเรียนจีนมาใช่
หรอ
มันเขียนว่าตรงเนี้ยเป็น
Big Cave
อ่าวขนาดใหญ่
อ่าวใหญ่
เป็นอ่าวขนาดใหญ่ที่ เมื่อก่อนเนี่ยให้เรือพวกอะไรนะเขาเข้ามา
เรืออะไร
เรือพวกจตุนรเบศอะไรเงี้ย
ไม่ใช่ Going Merry
อ๋อใช่เป็นเรือของวันพีซของลูฟี่ที่เข้ามาครับเพื่อมาหาสมบัติที่นี่ ตอนมาสู้ไคโดมั้งรู้สึกได้
เต็ม10ให้เท่าไหร่
เต็ม10ให้10เลย
เพราะว่ามันสวยมากทุกคน
มันสวยนะถ้ามีแดดหรือว่าอะไรอย่างนี้แต่แค่ว่า มันฝนตกแค่นั้นเองเดี๋ยวเราต้องมีหลายเดินไปอีกหลายที่เดี๋ยวเราไปดู
เข้าใจผิด ว่ายน้ำเขาพูดแล้วเมื่อกี้
อ๋อให้ว่ายน้ำเดี๋ยวต้องมีเดินไป
ให้ว่ายน้ำ
checkpoint หลายที่ครับเดี๋ยวพาไปดูว่าสวยขนาดไหน Let's go ไปกัน ครั้งที่แล้ว เจอฝน ที่กรุงเทพก็เป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์เอ <laughs> แต่ถ้าอยู่ที่นี่กลัวว่าจะเป็นเหมือนเดิมเพราะว่าก็เจอทั้งฝนทั้งลม ก็เลยต้อง save ตัวเองนิดนึงนะครับ อย่างที่บอกไปเที่ยวไหนก็ต้อง พกยาพกอะไรมาด้วย เพราะว่าตอนเราป่วยเนี่ย การที่จะไปโรงพยาบาลหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยลำบาก ค่อนข้างที่จะลำบากนะครับ ดังนั้นกันไว้ดีกว่าแก้ อย่าป่วย <laughs> แต่การป่วยเนี่ยมันเป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆนะ แต่ทำอะไรเราไม่ได้เราไม่ป่วย เราจะลุย ไป let's go เดินขึ้นไปอีก ไกลแค่ไหนไม่รู้ แต่มันจะมีสระน้ำด้วยนะณวันนี้ จะว่ายน้ำหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ดูก่อนแต่บรรยากาศดีมาก หนาวๆร้อนๆน่าว่ายน้ำมากๆ เหนื่อย เหนื่อยโอ้ถึงแล้วโอ้ โอ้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  เนี่ย นี่คือแลนด์มาร์คสำคัญ ของ Heping Island นะครับ ดูวิวดูวิว สวยมาก สวยมาก ซื้อตะโกน เราเดินไปที่ศาลานี้ เพื่อทำการ แล้วสิ่งที่ไม่เคยเห็นเกิดมาเนี่ยไม่เคยเห็นก็คือลักษณะของหินลักษณะของ เขาเรียกหน้าผา ชั้นหินตรงนี้ครับดูมันจะเป็นสีเหลืองๆเหมือน ดินเหนียวอ่ะ เหมือนดินเหนียวแต่มันเป็นหินนะ มันไม่ใช่ดินเหนียว ซึ่งมันเป็นอะไรที่ Amazing มาก ไม่เคยเห็นเกิดมาไม่เคยเห็น สวยนะสวยสวยสวย สวยมากแล้วดูตรงนี้เนี่ยครับเป็นลานทั้งหินหมดเลย มันเป็นหินหมดเลยนะมันเหมือนจะนิ่มๆใช่ไหมถ้าเราสังเกตเหมือนจะแบบมันไม่ใช่แข็งๆมันไม่แข็งเนาะ แต่จริงแล้วมันแข็งนะครับผม ถ้ามัน ยวบยาบก็คือเราก็คง ลื่นไปแล้วล่ะ แต่แข็งเป็นหินเลย <sighs> ให้ดู ในที่สุด ก็ถึงแล้ว นี่เป็นชั้นที่เราเหยียบอยู่ก็เป็น หิน นี่ เห็นไหมเห็นไหม หิน แข็งมากและนี่ก็คือวิวสอน ไม่ใช่วิวสวย โอเคประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวจะไปจุด ต่างๆต่อนะครับถ่ายให้ดู Let's go เอาละครับตอนนี้ครับสิงห์เหนือเสือใต้นะครับนี่คือไมเคิลเฟลป์เจ้าของเหรียญทอง16เหรียญนะที่โอลิมปิก นะครับ ล่าสุดนักกีฬาว่ายน้ำอันดับหนึ่งของโลกตอนนี้กำลังนี่ลงทางนี้ไมเคิลเฟลป์ครับทางนี้ มันมีสถานที่ให้โดดน้ำนะครับซึ่งตอนนี้สภาพอากาศก็คือฝนตก ปล่อยๆนะก็เริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆแล้วดูคลื่นเริ่มสูงแล้วฮะแต่คนนี้ครับนักกีฬาไมเคิลเฟลป์ไม่เคยที่จะหวั่นกลัวเกรงกับคำว่าพายุหรือน้ำกระโชกอยู่แล้วเขาเกิดมาเนี่ย เกิดมาพูดได้คำแรกเลยไม่ใช่อูแวะ
แปลว่าพูดว่า
ว่ายน้ำว่ายน้ำดูนั่นแล้วก็เนี่ยมีนักกีฬาว่ายน้ำก็คือพวกแบบ พวกแบบมาราธอนน่ะนักว่ายน้ำมาราธอนเนี่ยจะเจอไมเคิลเฟลป์ไปผมบอกเลยยอมอ่ะเดี๋ยวต้องลุกขึ้นมาหมดเลยนะ คนไต้หวันว่ายน้ำนะ โอ้โหดูเขาฝึกดิฮะ ดูเขาฝึกกันดิฮะ โอ้โหแล้วพายุเข้าผมกระหน่ำนะวันนี้คุณโตโต้เป็นตัวแทนผมนะครับจริงๆถ้าฝนไม่ตกผมโดดด้วยแล้วแต่เสียดายที่ฝนตกเพราะกลัวเป็นไข้หวัดนะ
คลิปเมื่อกี้ได้อัด
สภาพอากาศร่างกายยังไม่หายดี มา
พร้อมยัง
อันนี้ครับ ถ้าใส่แว่นโดดเหรออันนี้ใส่แว่นว่ายน้ำเหรอ
ใส่แว่นโดดด้วย ใส่แว่นโดดด้วย
เอาละฮะ
ปลาดุก
ไหน นี่ฮะ
มึงเห็นปลาไหม
ไหนปลา โอ้มีปลาด้วยมีปลาด้วย
มีไหมกูว่า
มีปลาด้วยเอา นักกีฬาไมเคิลเฟลป์ของเราก็ต้องโดดไปอย่างนี้นะต้องว่ายอย่างนี้นะ โหเย็นมะ
โอ้โหคือเจี๊ยบอ่ะกูบอกเลย
<laughs> ไปจะโดดนะฮะโดดสวยๆนะพุ่งเหลานะ
มึงมันลึกไหมขอดูก่อนได้ไหม
ไม่ แต่ก็ลึกอยู่อ่ะ
ถ้าคือไม่มีพอยการ์ดด้วยนะ เอานะพร้อมยัง
พร้อมไป3 2 1
แข็งกูบอกเลย หนาวจริง
หนาวนะหนาวนะ นี่ฮะมาถึงไต้หวันทั้งทีก็ต้องโดดน้ำ นะนี่คือเฮปปิ้งแต่น่าจะลมน่าจะแรงครับ
โอ้โหหนาวมาก
เดี๋ยวจะต้องไปพาก
แล้วลึกด้วย
แล้วเค็มไหม
เค็มด้วยนะทะเลอ่ะ
สุดยอด สุดยอด
ไม่ไหว
เย็นเยือกเลยเหรอ
มึงเย็นเลย
อุ้ยเย็น
เจี๊ยบเลย
เย็นเจี๊ยบเย็นเจี๊ยบ สุดยอดสุดยอด
สวยอ่ะได้
พุ่งเหลาอีกสักรอบอ่ะเอาขออีกรอบให้คนดูหน่อย
เมื่อกี้ขอดูคลิปหน่อยกิฟ
ลึกไหมมันลึกก็พุ่งตั้งแต่นี้เลย
ลึก
ถ้าเป็นกูไม่ได้เลยนะ
มึงโดดเลยเหรอ
ถ้าเป็นกูพุ่งเหลาเลยเนี่ย
พุ่งเหล่าคือยังไงวะ
ก็พุ่งเอาหัวลงไปเลยเนี่ย
เขาว่าหรือเปล่าเขาว่าหรือเปล่า
แปลว่า
นากิฟอีกรอบหนึ่ง
เป็นกูไม่ได้เลยนะนี่เสียดายเป็นผมนะ เสียดายจัด เอาหนาวเดียว
อะไรยัง
3 2 1เริ่ม <laughs> สุดยอดสุดยอดสุดยอด สุดยอดสุดยอด โอเคครับเดี๋ยวให้นักกีฬาไมเคิลเฟลของเรานั้นกลับมาเพื่ออาบน้ำนะครับอ๋อแต่มันว่ายไปนู่นแล้วเอาไปขวางกันเดี๋ยวไปขวางเขา คุณนักกีฬาเขาว่ายกันแบบจริงจังมากครับคนอื่นเห็นปะเห็นพี่คนนี้ว่าเขาว่ายจริงจังมากเขาว่ายเป็นแบบไม่พักเลยนะ ไม่เบรกเลยนะ ถือว่าแบบ สุดยอดอะสุดยอดจริงมียกให้เลยสระว่ายน้ำทะเล สระว่ายน้ำทะเลที่เดียวในไต้หวัน
สุดยอด อันนี้ต้องบอกเลยว่าต้องมาลอง Happy Island
ทำมาเรา Happy Island
หนาวโคตรโคตร
เออ
ตะคริวกินได้เลย
เออ สระว่ายน้ำทะเลอ่ะเป็นทะเลเลยอ่ะ น้ำทะเลเลยอ่ะไปอาบน้ำ ไป หลังจากโดดน้ำกันเสร็จนะครับเราก็จะเคลื่อน ตัวเองไปที่อีกที่หนึ่ง
ฟิวเฟิลฟิวเฟิลกระซิบ
สถานที่สุดท้าย
ฟิวเฟิล
ของวันนี้ก็คือจีเฟิน นะครับ เราไปกินน้ำชากัน นั่งคาเฟ่ชิวๆ เหนื่อยมากแต่สถานที่นี่สวยมากครับใครสนใจอยากจะมาก็ search ไปเลยว่า Heping Island นะครับค่าเข้า 120 ฮ่องกงเอ้ย120ไต้หวัน
เดี๋ยวไปตรงนี้ก็ได้กิฟเดี๋ยวลื่น
นะครับก็ประมาณ150 บาท ประมาณนี้ คุ้มเข้ามาเดินบรรยากาศดีมากแต่ต้องมาช่วงเดือนพฤศจิกาธันวานะครับมาช่วงนี้อากาศกำลังเย็นเลย เรียกว่าเย็นไม่ร้อนเลย แล้วก็ฝนตกไปปล่อยๆนะครับผม ก็เตรียมร่มกันมาด้วยนะไปจีเฟินกันดีกู let's go ตอนนี้เราก็อยู่ที่เจียวเฟิน
จิ๋วเฟิลไหน
จิ๋วเฟิน
คือตอนนี้ลุงแท็กซี่ให้เราลงมาที่ไหนไม่รู้
<laughs> แล้วอยู่ที่จิ๋วเฟินแล้วครับแต่คือมันเป็นถนนเส้นหนึ่งนะของทางไต้หวัน ซึ่งดูบรรยากาศ มันเป็นหมู่บ้านจีนอะเอาง่ายๆแต่จริงๆแล้วคุณลุงขับแท็กซี่เขาก็บอกนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยจีเฟินเนี่ยมันไม่มีอะไรเลยมันเป็นแค่ถนนเส้นหนึ่งที่ยาวมาเลยแต่แค่ว่าเขาโปรโมทในไทยอะดังมาก คนไทยก็เลยมาเที่ยวเยอะที่นี่เราก็จะมาลองเดินดูว่า ตรงนี้มันมีอะไรให้เที่ยวบ้าง นะครับ <laughs> ตอนนี้ยังไม่เห็นอะไรเลย
นอกจากบ้านเจ๊หลิว
แล้วเราก็ต้องขึ้นบันไดไปด้วย
ต้องลงเพราะว่ามันไม่ถึง
แล้วเป็นบ้านคนนะนี่เป็นบ้านคนนะ
อุ้ยตรงนี้เหมือนฉากในนี่เลยอ่ะ
เหมือนฉากหนังเลยอ่ะ เฮ้ยเหมือนร้านราเมงนะให้เป็นตอกจีนๆนะ ตอกลงใจหรือเปล่าว้าว ไม่ใช่
กูอยากรู้ว่าลุงเขาเข้าใจไหมว่ากูอ่ะอยากให้เขาพามาที่ไหน
ไม่ใช่เลย
กูว่ามันแปลกๆอะตอนเนี้ย
ไม่ใช่หนาเลย แล้วก็หมอกทั้งนั้นเลยครับหลังจากฝนตกมาแล้วก็หนาวด้วย อากาศโคตรหนาว กี้บอกว่าต้องไปอีกเหรอ
เฮ้ยลุงกี้ลุงมันจอดอยู่ตรงนี้กี้
ผู้ประสบภัยซะแล้วอยู่ดีก็มาเดินเหลือหลาบนหลังคาบ้านคนอื่น
อยู่ อยู่เนปาลเลยเหรออันเนี้ยคือ feel เนปาลเลยเหรอ
feel เนปาลเลยแต่อันนี้ดีกว่า ก็โดนมาทิ้งหลาเลยเนี่ยก็ยืนหลังคาบ้านใครก็ไม่รู้นี่ แล้วไม่มีนักท่องเที่ยวสักคนเลย บ้านคนอื่นเขาเดินถอดทรงถอดเสื้อเต็มเลยลงเหอะ
ว่าไม่ใช่ละว่าเราต้องเดินขึ้นไปนี่เดี๋ยวถามเขา
220
ก็เขาบอกว่าให้มาทางเนี้ยน่าจะเป็นแบบทางลัดปะ
เอออาจจะใช่นะ โอ้ยโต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  <laughs> ดีๆเด้อ ขึ้นอีกอ่ะ
โอเค เขาบอกว่าให้เดินขึ้นเขาไปอีก3 ลูก
สามลูกจะถึงเขาเหลียงซาน
ไม่ใช่
พอถึงเขาเหลียงซานแล้วไปโผล่ชมพูทวีปไอ้โทไม่ตลกเลย
แล้วพี่ร้อนเหนื่อยเลย
เขาพูดอยู่สามประโยคแปลไป17
โอ้ยสวยมาก
เดินนะ
เดี๋ยวนะ
สูงนี่
อันนี้ของจริง
จีเฟิน
อันนี้ของจริงของหอบ
หอบของจริง
ของจริง
หูหนาวนี่ สูงนะ เย็นมาก ควันไม่ออกปากนะ
没有钱进来，讲太多都是。
เราขึ้นไปก่อนเนาะแล้วค่อยลง
ธนพรเข้าใจ
นี่เป็นลานนะ
ธนพรมันหนาวมากอ่ะ
มันต้องขึ้นไปอีกอะแต่ถนนทำดีนะ ดูดิถนน ทางเดินดีมาก เฟี้ยว ต้องเดินกันไปฮะ จีเชง Street นี่นะ
ไม่ใช่
มีจีเชง Street นะ มีทางเดินไง บ้านมันทรงเก่าๆนะเหมือนแบบคนจีนโบราณอะไรเงี้ยสมัยยุค มาบรมอาจารย์ตักมงอ่ะ สมัยบรมอาจารย์ตักมงอ่ะ
พักมงไหนมัน
ไม่ใช่หนา
ไม่ใช่หนาวแล้วนะ
ไม่ใช่หนา หนาว ชิงชิง B&B โหทำบันได ยอมเลย
Airbnb เหรอ
ปิดหมดเลย เรามา ไม่เปิดสักที่ จินชัน
กิฟปกติเมื่อกี้กิฟถ่ายยังไงให้มันดูหนาววะ คือมันหนาวนะแต่มันถ่ายแล้วมันไม่ได้ดูหนาวอะ
แต่อยากได้แบบ ร้านคาเฟ่สักร้านนี่ก็ร้านคาเฟ่นะ
ไม่เราต้องไปนั่งตรงนู้นเลยไม่ต้องลงน้ำชา
มันลงน้ำชาด้วย ไปลงน้ำชาก็น้ำชา ไม่รู้ว่าน้ำหรือหน้าจะชาก่อน ตอนนี้ ไต้หวันอย่าหวั่นไหว นะครับผม <laughs> เหนื่อย เหนื่อย อายุก็เริ่มมากแล้ว ดูคนข้างหลัง ตาโอน ตาโอนมาเร็วๆ นี่กำลังทำก่อสร้าง เป็นคาเฟ่ มันก็ออกแนวญี่ปุ่นด้วยเหมือนกันนะประตูบ้านก็เหมือนแบบญี่ปุ่น ถามว่าเคยไปไหมก็ไม่เคยไปแต่มันก็ เคยดูตามผ่านหนังที่เราเคยดูมาตลอดนะ พวกหนังอันเนี้ย หนังไก่
ใช่หนังไก่ KFC เหรอ
หนังหมู ดูข้างบน โอ้โห มันเอียงนะนี่ มันเอียงนะนี่ ถ้าเทียบกับที่เรายืนนี่ ดูนะดูถนนเนี่ยแล้วดูตึกนี่นะมันเอียงนะนี่ มันหล่นมาได้ตลอดเวลาเลยนี่ อันตรายนะนี่ <laughs> เริ่มกลัวอันนี้ก็เป็นทางช็อป ต้องเดินมาอีกนะฮะต้องเดินตามไปโอ้โห แล้วละอองเนี่ยตัวป่วย บอกให้นะ ใครที่จะไปจะมาก็ในช่วงนี้ก็พกร่มกันหน่อยนะครับ ก็ถ้าไม่เอามาจากไทยก็มาซื้อที่นี่ได้แต่ก็แพงอยู่ แต่ซื้อเซเว่นอาจจะถูก แต่ผมไม่ได้ซื้อมา พูดทำไม <laughs> มาดูทางที่เราเดินแล้วเดินกันไปเรื่อยๆ โอ้นี่มันคาเฟ่นะมีชั้น2นะ ใช้ทางลัดเลยได้ไหม ไม่เห็นอะไรเลยครับ ไม่เห็นอะไรเลย พาไปดู เพราะมันไม่เห็นอะไรเลย มันไม่เห็นอะไรเลย มันเป็นหมอกหมดเลย ดู ปกติตรงนี้เนี่ยวิวน่าจะแบบพันล้านอะ ดีแค่เสียงรถ นี่ไม่เห็นอะไรเลย เฮ้ยแต่ร้านโอ้โหร้านสวยมาก ร้านนี้ร้านสวยมากชวิป ร้านชวิป อ่านผิดอ่านขออภัยนะครับร้านชื่อชวิปร้านกาแฟ แก้วสีดำๆ สวยมาก วาชา นี่ครับเราก็เดิน ใครจะคิดว่า เฉียวเฟิน มันไม่ใช่แค่ถนนนะครับมันคือแบบตลาดเลยมันเป็นแหล่งค้าขาย เยอะมาก เยอะมากเดินไม่หวั่นไม่ไหวเดินไม่เจอ ปลายทางเอาง่ายๆมีน้องหมาด้วย บรรยากาศดีงามมากบรรยากาศดีมากๆเดินได้ทั้งวันอะ แค่เมื่อยแต่ไม่ร้อนและดู หมอกทั้งนั้น หมอกทั้งนั้น ดูดิ บรรยากาศโอ้โหเดี๋ยวเราหลังจากที่เราเดินเสร็จเราจะนั่งรถบัสนะครับจากที่นี่ไปซีเหมินติงเลยนะรวดเดียวโดยไม่ต้องไปขึ้นรถไฟไม่ต้องไปขึ้นต่อรถเมล์ อะไรเลยนะครับผม ประมาณ1 ชั่วโมง โอเค ประมาณนี้ที่นี่ใครอยากจะมาช็อปก็มาช็อปกันได้ส่วนใหญ่จะเป็นพวกอาหาร ของฝากแล้วก็เป็นตุ๊กตาอะไรที่ระลึกอะไรประจำของเขาอะ นี่แค่ส่วนหนึ่งของตลาด เฉียวเฟิน เฉียวเฟินนะครับก็คือมันจะเป็นแบบสองข้างทางเงี้ยเป็นร้านอย่างเงี้ย สวยๆอย่างเงี้ยสวยไหม ตลอดทางเลย ยาวๆ ไปเงี้ยยาวๆนะ เนี่ยครับ คุ้นๆเหมือนตลาดที่ไหนที่ไทยไหม ถึงว่าทำไมเป็นที่นิยมครับตอนแรกนึกว่าแบบไม่มีอะไร แค่มาจิบชาที่ไหนได้ เป็นตลาดเลยและของกินเยอะมาก ใครผ่านไปผ่านมาพลาดไม่ได้ครับ เดินได้เลยชิวๆ ฝนตกนิดหน่อยอากาศเย็นๆ ประมาณนี้แล้วกัน เจอกัน นี่ครับเราก็ต้องมารอรถบัส ที่ bus stop เพื่อ จะต้องไปสาย 965 นะถ้าไปซีเหมินติงนะครับใครที่มาเดินทางมาก็ ต้องมารอรถบัสที่นี่นะ ตรงจีเฟิน รอ5 นาที ที่นี่ดีมากเลยรถบัสบอกเวลาด้วย เห็นปะข้างบน ไปขึ้นรถบัสกัน
ก็ แต่เอ๋
เราขึ้นมาที่รถบัสแล้วครับตอนนี้ เราขึ้นที่รถบัสแล้วแล้วเราก็จะยิงยาว1 ชั่วโมงเต็มไป ซีเหมินติง Let's go ง่ายมากเดินทางง่ายมากเดินทางไม่ลำบากเลยรถบัสก็ดีด้วย แค่บัตรใบเดียว บัตรใบนี้ใบเดียวเดินทางได้หมดเลย Let's go.